จากที่อาจารย์ random ขึ้นมาในวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นพลังงานของคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆนะคะ เป็นคนที่เก่งฉลาด แล้วก็เป็นคนที่พึ่งพาตัวเองมาโดยตลอดนะคะ ทำงานหาเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ กับตนเองนะสูงมากๆ ซึ่งพลังงานในวันนี้เนี่ยบ่งบอกได้เลยว่าคุณไม่แคร์แล้วก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น นอกเหนือจากการทำงาน การสร้างฐานะ การสร้างความมั่นคงให้กับตนเอง คุณรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสดีๆ หรือมีช่องทางไหนที่ดีกับชีวิต ดีกับการทำงานของคุณ หรือทำให้คุณประสบความสำเร็จ โอกาสและช่องทางนั้นๆ คุณจะรีบไขว่คว้ามันทันที แต่ทว่าในตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจกับบางสิ่งบางอย่างบางเรื่อง ซึ่งแน่นอนนะคะ หน้าไพ่ดูแล้วคุณอาจจะไม่มั่นใจในเรื่องของงานนะคะ หรือเรื่องของความรักก็เป็นไปได้ ช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่มั่นใจ มีความลังเลนะคะ มีความสับสนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์กับใครบางคนนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีความจริงจังจริงใจกับคุณมากน้อยแค่ไหน เขาอยากจะคบหากับคุณด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ไปกับคุณหรือเปล่า เดี๋ยวอาจารย์แม่นะคะ จะมาเปิดไพ่นะคะ เพื่อขยายภาพทั้งสามใบนะคะ คำทำนายทั้งสามใบนี้ให้ทุกคนได้ทราบกัน เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยถึงแม้จะมีการติดต่อพูดคุยกันเป็นประจำหรือบ่อยๆหรือทุกวัน แต่คุณเองก็ยังกลัวนะคะ ยังมีความกลัวถึงความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่มั่นคงได้ในอนาคต เพราะว่าดูแล้วในไพ่นะคะใบนี้ที่อาจารย์แม่ขยายออกมานะคะ กับหน้าไพ่ของความที่คุณกำลังสับสนไม่มั่นใจ แล้วก็กำลังที่จะตัดสินใจเลือกเลือกเลือกคิดเลือกตัดสินใจอยู่เนี่ย มันเป็นไพ่ของสถานะซึ่ง ตอนนี้คุณกับเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กันนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยัง รู้กันแค่ไม่กี่คนน่ะ อาจจะรู้กันแค่เฉพาะคุณกับเขา หรืออาจจะมีเพื่อนบางคน หรืออาจจะรู้แค่ คนในครอบครัวนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้น ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือพลังงาน energy ของคุณในวันนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์แม่ขอขยายอีกสองใบเพื่อดูทิศทางนะคะว่าความสัมพันธ์นะคะ ที่คุณกำลังสับสนลังเลอยู่เนี่ยมันจะออกมาในทิศทางไหนรูปแบบใดขอสองใบนะคะ โห อาจารย์แม่ดีใจกับทุกคนนะคะ กับชาวคลิปนี้บอกไว้เลยว่า ความสัมพันธ์นี้นะคะ ในอนาคตไม่นานค่ะ มีโอกาสที่จะชัดเจน มีโอกาส มีความหวังสูงมากๆเลยนะคะ ที่เขาเนี่ย คิดนะคะ จะคบกับคุณพัฒนาไปถึงขั้นการเป็นครอบครัวเดียวกัน การสร้างครอบครัวร่วมกัน เพราะฉะนั้นแนวโน้มทิศทางความสัมพันธ์นี้หรือสิ่งที่คุณ ไม่มั่นใจหรือกำลังสับสนลังเลอยู่เนี่ย บอกเลยนะคะว่า สถานะความสัมพันธ์ในอนาคตจะชัดเจนอย่างแน่นอน เขานะคะจริงจังกับคุณแล้วก็คิดไกลนะคะไปถึงขั้นการสร้างครอบครัวนะคะ ขอให้คุณ คบหาเขานะคะอย่างมีความหวังมุ่งมั่นตั้งใจกับเขาได้เลยนะคะ น้อมรับคำทำนายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ